สวัสดีเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้พรสตางค์พารวย มาให้แนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อ ลอตเตอรี่รัฐบาลนี่ล่ะ งวดวันที่ 16 ตุลา 63 ก็มีอยู่ 2 ตัวมีอยู่ 7 หางเด้อ 3 ตัวมีอยู่ 2 หาง ตัวเด่นก็ตัว 49 65 67 นั่นล่ะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเบิ่งเด้อ 3 ตัวก็ 647 549 คิดว่ามาแน่ๆ ครับ อย่าลืมครับ 647 แล้วก็ 549 ตัดเล่นเอาเด้อครับ 3 ประตู 6 ประตูนะครับ ลองเบิ่งครับพี่น้อง งวดที่แล้วก็ได้อยู่ ก็เลยมาแบ่งปันเด้อนะครับ ฝันดีอยู่ครับ จั่งใดก็ฝากไว้นำแหน่ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ กดซับสไครบ์เด้อ พรสตางค์พารวยครับ งวดวันที่ 16 ตุลานี่ล่ะ ครับ ครับ เดี๋ยวมีตัวเลขใดดีๆ ใกล้ๆ มื้อวันที่ 16 สิมาเว้าให้ฟังอีกเด้อครับ ครับ ครับ สวัสดีครับ